สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดหัวข้อเรื่องราวที่น่าสนใจให้คุณฟังอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel เทพยุทธ์แห่งจิตวิญญาณนะคะ วันนี้แพรก็จะพูดหัวข้อที่เกี่ยวกับ คนลายมือกากบาทนะคะ คนลายมือศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณรู้ตัวหรือไม่ว่าคุณ เป็นคนศักดิ์สิทธิ์อะไรที่บ่งบอกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ วันนี้ก็มารับชมรับฟังนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย คุณจะพบว่าตัวเองเนี่ย มีลางสังหรณ์ มี sixth sense นะคะ หรือว่า มีพรสวรรค์ในเรื่องของญาณ ติดตัวมาตั้งแต่ กำเนิด หรือหลายๆท่านอาการที่คุณได้ฝึกปฏิบัติ คุณได้สวดมนต์บ่อยๆ คุณได้สร้างบุญ แล้วก็ทำสิ่งดีงามมาตลอดชีวิต หรือเพิ่งทำก็ได้นะคะ คุณจะพบว่ามีคำตอบเรื่องราว ลี้ลับอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณได้เข้าใจนะคะ มันเป็นพลังพิเศษ เป็นความ เข้าใจ ที่มันยากเกินอธิบายที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ย้ำว่าหลายๆท่านแล้วก็บางท่านก็อาจจะไม่เกิดขึ้นหรือเพิ่งมาพบเจอนะ ซึ่งมันมีคำตอบอยู่ในตัวนะคะ หลายๆครั้งที่คุณพิสูจน์แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายนะคะ คุณคือคนที่ศักดิ์สิทธิ์จึงสามารถที่รับรู้ เรื่องราวในลักษณะนี้ได้เป็นอย่างดีและเข้าใจในชนิดที่ว่ามนุษย์ทั่วไปไม่สามารถที่จะเข้าใจนะคะ ได้รับสัญญาณ ที่เป็นจากลางสังหรณ์ที่เป็นจากความรู้สึกหรือการรับพลังงานตกกระทบหลายๆอย่าง ซึ่งมันอธิบายไม่ได้ แต่คุณเองเป็นคนที่เข้าใจได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ มีทั้งคำถามให้คุณ คือคุณตั้งคำถามกับสิ่งนั้น และคุณก็ได้คำตอบจากสิ่งนั้น และหลายๆท่านก็เป็นคำตอบที่นาน ใช้เวลาหลายเดือนหลายสัปดาห์กว่าสิ่งที่คุณ ตั้งคำถามนั้นจะได้รับคำตอบนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ เป็นเรื่องที่มันพิสูจน์ไม่ได้ และอีกลักษณะหนึ่งนะคะ คุณจะพบว่าตนเองเนี่ยมีจิตวิญญาณ ที่คอยตาม หรือคุณสามารถสื่อกับจิตวิญญาณที่คุณ ก็ไม่รู้ไม่เห็น แต่ว่าคุณสัมผัสได้ หลายท่านก็รู้ก็เห็นจากลางสังหรณ์เช่นการฝันนะการสัมผัสอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นการรับรู้ว่าเขามีอยู่จริงในชีวิตคุณ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีๆ ที่ผลักดันให้คุณเติบโตมากยิ่งขึ้น เหมือนเป็นจิตวิญญาณคู่ขนานนะคะ ถ้าพูดตรงๆก็คือเขามีอยู่จริงนะคะ แล้วเขาอยู่รอบตัวคุณ แล้วช่วยเหลือคุณผลักดันคุณ แม้กระทั่งดลใจหรือคุณเองเนี่ยไปเข้าใจอะไรบางอย่างที่ได้สื่อถึงสิ่งพวกนั้น และเป็นคำตอบหลายๆเรื่องในชีวิตที่ทำให้คุณได้หลุดพ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะ มันก็คือบุญกุศล หรือว่าอำนาจบารมี ในตัวคุณในจิตวิญญาณของคุณนั่นเอง ที่ทำให้คุณรับรู้ว่าสิ่งพวกนี้ มีอยู่จริง และที่สำคัญนะคะ ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ เคยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เคยเป็นสิ่งนั้นมาก่อน คุณจึงมีบารมีสูงพอที่จะได้รับรู้เรื่องที่เหนือธรรมชาติ และมีหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ซึ่งเป็นเหตุเป็นผลเป็นปัจจัยที่พิสูจน์แล้วว่าคุณสามารถหาคำตอบจากเรื่อง ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณได้ จากสิ่งที่มองไม่เห็น จากสิ่งที่คุณเข้าใจ จากจิตวิญญาณ ภายในของคุณเองนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างซึ่งคุณ ไม่สามารถอธิบายได้ ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่คุณมั่นใจว่า สิ่งนี้มีอยู่จริงนั่นเองนะคะ อีกลักษณะหนึ่งเนี่ย หลาย ๆ ท่านเนี่ยคุณเจอมากับตัวเยอะมาก ก็คือการที่ เราทำอะไรที่ไม่ดี เกิดผลกับเราชัดเจนมากๆนะ ชัดเจนชนิดที่ว่าทำไมคนอื่นทำแล้ว จึงไม่ได้รับผลเหมือนที่คุณทำ คุณโดนหนักกว่าคนอื่นหลายเท่าทั้งๆที่มันเป็นการกระทำผิดเพียงเล็กน้อยนะคะ คุณเข้าใจว่าตัวเองโดนคำสาปหรือเปล่า ทำไมชีวิตตัวเองแค่คำว่าโกหกอ่ะ คุณยังทำไม่ได้ แต่ทำไมคนอื่นทำได้ แล้วประสบความสำเร็จ และที่สำคัญเขาทำชนิดที่ มันเป็นความเคยชิน แต่เขาไม่เคยได้รับโทษนะ ตัวอย่างก็คือ มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาก็ขายของนะคะ อาจจะขายของที่มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือสิ่งที่ไม่ดี แต่ว่าเขามีคำพูดวาจาในการที่จะตลบตะแลงหรือจะโกหกหรือจะทำด้วยเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่ทำให้อาชีพที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้มันประสบความสำเร็จแล้วก็รุ่งโรจน์มาก แต่ตัวคุณเองอะลองไปโกหกลองเข้าไปทำนะทำมันได้เงินจริงมันได้เอ้ยมันประสบความสำเร็จในระยะหนึ่งแค่ช่วงสั้นๆแต่ไปต่อไม่ได้แล้วละเผลอๆโดนจับเผลอๆโดนประณามคือ หรือแม้แต่กระทั่งสิ่งของที่นำไปขายนะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่คุณทำผิดทำโกหกเนี่ยมันเกิดผลกับตัวคุณมหันต์ทั้งๆที่ตัวคนคนนั้นเองอ่ะไม่ได้เป็นอะไรเลยแล้วไม่ได้เป็นอะไรเลย แล้วก็อยู่รอดจนถึงปัจจุบันแม้กระทั่งการผิดศีลหรืออะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณทำนั้นเป็นโทษมหันต์ให้กับคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่จะผิด สิ่งที่จะไม่ใช่ สิ่งที่จะไม่ดีกับตัวคุณ มันไม่สมควรจะเกิดขึ้นเลย และตัวคุณเองก็ไม่สมควรทำ ไม่งั้นผลของคุณจะย้อนมาหาคุณหลายเท่า เพราะว่าคุณคือ คนศักดิ์สิทธิ์ คือคนที่กำหนดมาให้สร้างสรรค์แต่สิ่งดีงาม และทำในสิ่งที่ดีเท่านั้น มันเป็นข้อบังคับของตัวคุณเองนะ ไม่ใช่คำสาป คุณลองทำเรื่องที่ดีๆ หลายท่านบอกว่าทำไปแล้วเนี่ยมันเห็นผลช้ามาก หรือทำไปแล้วไม่ได้อะไรเลย ท้อแทบตายเลย แล้ววันหนึ่งนะคะ เมื่อเวลานั้นมาถึง การที่เราเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ ทำสิ่งที่ดีๆไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ระยะเวลานะคะ มันจะช้า มันจะช้า กว่าที่คาดหวังเอาไว้ แต่ผลของมันเป็นผลสำเร็จที่หอมหวาน แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆ เป็นสิ่งที่คู่ควรกับคุณนะคะ อีกลักษณะหนึ่งก็คือการที่คุณน่ะเป็นคนที่มีความเมตตาไร้ขอบเขต อันนี้นะคะเป็นลักษณะนิสัยของเทพ ลักษณะนิสัยของคนที่มีบุญมาเกิด คนที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยด้วยซ้ำนะคะ การที่เมตตาให้กับผู้อื่น การให้อภัย การเข้าใจผู้อื่น และที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณเป็นคนที่มี คุณไม่ได้หวังผลกับสิ่งที่คุณทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นไป แล้วเมตตาซ้ำๆนะคะ สิ่งนี้เป็นบุญมหาศาล มันเหมือนกับทานที่มหาศาล เพราะสิ่งนั้นออกมาจากจิตวิญญาณของคุณ ออกมาจากพลังงานของคุณโดยตรง และจะทำให้คุณโชคดี ทำให้คุณได้อะไรดีๆ นะ บางท่าน รู้ด้วยตนเองว่าสิ่งที่ได้คืนมา คือพลังบุญ พลังสิ่งดีงามที่คุณเมตตาผู้อื่นนะคะ คนที่เป็นคนศักดิ์สิทธิ์อย่างคุณนะคะ อีกลักษณะหนึ่งคุณจะเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ ใครก็ตามที่เกิดมาในครอบครัวที่มีปัญหา หรือว่าเป็นครอบครัวที่จะต้องลำบากอดทนนะคะ คุณเป็นที่พึ่งหนึ่งเดียว ให้กับพ่อแม่ ให้กับวงตระกูลเลยด้วยซ้ำนะคะ จักรวาลทดสอบคุณด้วยความยากลำบากในการดำเนินชีวิตนะคะ คนที่เป็นคนศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเทวดามาเกิด อย่างเช่นคุณเป็นคนที่มีอำนาจบารมีสูงส่ง การเมตตาต่อบุพการี จะสอนให้คุณ รับรู้ด้วยตัวคุณเองว่าสิ่งไหนที่คุณทำไปแล้วจะเกิดประโยชน์สูงสุด และคุณเองเป็นที่พึ่งให้กับครอบครัววงตระกูล พลิกสถานการณ์ให้สิ่งนั้นกลับมาดีขึ้น ให้เขา ได้กินได้ใช้หรือว่าให้ตัวคุณมีความเจริญรุ่งเรืองมาจากความกตัญญูด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อีกลักษณะหนึ่งก็คือถึงแม้ใครก็ตามที่ไม่ได้มี ในสิ่งที่แพรพูดมานะคะ คุณก็จะเป็นคนที่มี ภาวะผู้นำสูงมาก และเป็นที่พึ่งให้แก่คนหมู่มากโดยแท้จริง อาจจะเป็นหน้าที่หรือไม่ใช่หน้าที่โดยกำเนิดหลายชาติภพของคุณ แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ติดตัวคุณมานะคะ หลายๆภพหลายๆชาติ ติดจิตวิญญาณของคุณเองเบื้องลึกนะคะ มันเป็นความสามารถ มันเป็นสิ่งที่เป็นบารมีมา คุณทำสิ่งไหนมา มันก็จะมีเหตุปัจจัยให้คุณต้องทำแบบนั้นอีก การที่เป็น การที่ การที่คุณมีความเมตตาอย่างที่บอกไปแล้ว เมตตาไร้ขอบเขตอันล้นพ้น แถมยัง เข้าใจเข้าอกเข้าใจความรู้สึกคนอื่น แล้วก็พร้อมที่จะเป็นผู้ให้เนี่ย มันทำให้พลังบุญของคุณสูงมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร หรือใช้ชีวิตอยู่ในมุมไหนของโลกใบนี้ มันก็จะเป็นลักษณะของคนที่โดดเด่น เป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ในสายตาของผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ มีคนให้ความเคารพนับถือ ถึงแม้ว่ารูปร่างหน้าตาคุณจะเป็นยังไง หรือว่าวิถีชีวิตคุณ คุณจะรวยจะจนยังไงก็ตาม มันเป็นสิ่งที่ออกมาจากตัวตนของคุณ ทำให้คนรักเมตตาเคารพคุณ เชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ ถือว่าเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าชาติภพไหนก็จะเกิดขึ้นก็จะเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีวิธีพูด แล้วก็มีทักษะการคิด ในหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งมนุษย์ธรรมดาเนี่ยเอื้อมไม่ถึง หรือบุคคลทั่วไปเนี่ยเขาทำแบบคุณไม่ได้ มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ หลายๆท่านที่อยู่ ที่มาฟังคลิปณเวลานี้ คุณก็จะรู้ตัวเองว่าคุณมีความแตกต่าง วิธีคิดก็ไม่เหมือนคนอื่น คำพูดของคุณนะคะ แพรยกตัวอย่างว่าถ้าใครที่เป็นคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่ปฏิบัติมากๆ ปฏิบัติมากๆ สวดมนต์ นั่งสมาธิ นะคะ มากๆแล้วเนี่ย คำพูดของคุณน่ะ มันจะเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์โดยปริยาย หรือหลายท่านคุณอาจจะไม่ปฏิบัติก็ได้ อย่างที่บอกคุณมีบารมีแล้ว คำพูดคุณศักดิ์สิทธิ์มาก วาจาคุณพูดอะไรออกไปนะคะ มันเกิดสิ่งนั้นขึ้นจริงๆ อันนี้สังเกตได้ พูดอะไรคิดอะไร สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริง สิ่งนั้นจะเป็นไปในทิศทางที่ มันเหมือนเราไม่เชื่อว่าแค่เราเราเอ่ยวาจาแบบนี้ไปหรือพูดแบบนี้ไป มันเกิดสิ่งนั้นจริงๆ หรือแม้กระทั่งคิดอยากได้อะไร มันก็จะเกิดขึ้นมาจริงๆนะคะ คือการพูดทักษะการพูดมันจะผิดแปลกจากคนทั่วไปคือคุณจะพูดประโยคเดียวกันคำพูดเดียวกันนะคะ แต่ว่าวิธีพูดของคุณน่ะเป็นอีกแบบหนึ่ง เหมือนคุณเป็นคนที่พิเศษมากๆนะคะ มีทักษะในการพูด มีทักษะในการโน้มน้าวจิตใจ แล้วก็คำพูดของคุณนะคะ ถ้าคุณทำดีพูดดีแล้วเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่าง เหมือนกับคุณโดนบันดาลอะไรที่ มันดีๆให้กับตัวเองได้เลยทีเดียวนะคะ สังเกตได้นะคะ บางทีพูดอะไร ยังไม่ทันขาดคำเลย สิ่งนั้นก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ หรือไปด่าใครไปว่าอะไรใครนะคะ มันเกิดขึ้นจริง หรือแม้กระทั่งไม่ได้พูดไม่ได้ด่านะคะ มีศัตรูมีคู่แข่งมาสาปแช่งคุณ มาทำอะไรคุณนะคะ มันก็เกิดสิ่งไม่ดีขึ้นกับเขาทันตาเห็นทั้งๆที่ใจคุณก็ไม่ได้คิดจะโต้ตอบเลยนะคะ เมตตาของคุณนี่เมตตาจริงๆ คุณก็ไม่ได้คิดจะด่าไม่ได้ทำอะไรเขา อยู่ดีมันก็เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นกับเขา ซึ่ง หลายๆท่านก็อาจจะบอกว่าคุณเนี่ยทำของใส่หรือทำอะไรนะ หลายท่านก็จะโดนพูดจาแบบนี้กับเรานะคะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไร มันเป็นบารมีของคุณ มันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ ในตัวตนของคุณ ในจิตวิญญาณของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่เรียกว่าของเก่าติดตัวคุณมานั่นเองนะคะ อีกลักษณะหนึ่งนะคะ จะบ่งบอกได้ชัดเจนว่าคุณเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากแค่ไหน ขึ้นอยู่กับใจอันบริสุทธิ์ของคุณ หลายๆท่านเนี่ยเป็นคนที่ จิตใจของคุณน่ะคอยที่จะเป็นห่วง คอยที่จะกังวลเรื่องของผู้อื่น โดยที่คุณไม่ได้หวังผลตอบแทนนะ อันนี้มันเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วในชีวิตของแต่ละคนหรือทุกๆคนนะคะ แต่ที่สำคัญกว่ามากไปกว่านั้นก็คือเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณด้วยซ้ำไป ไม่ใช่คนรัก ไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่เพื่อนสนิทนะคะ อาจจะเป็นใครหลายๆคนก็ได้ที่คุณรู้สึกอยากปกป้องเขา อยากเมตตาเขา หรือเป็นเจ้านายกับลูกน้องก็ได้นะคะ คุณเข้าใจสิ่งที่เขาเป็น และพร้อมที่จะเมตตาช่วยเหลือหรือว่าเป็นห่วง อยากทำให้อะไรในชีวิตของผู้อื่นดีขึ้น โดยที่คุณไม่ได้คิด อยากจะได้อะไรตอบแทน คุณเป็นคนที่หวังดีกับผู้อื่นอย่างไร้ขอบเขตนะคะ สิ่งนี้จะทำให้คุณได้รับรู้ แรงบุญมหาศาล ได้รับรู้ความพิเศษ ทักษะอะไรบางอย่าง ที่มันเป็น สิ่งที่ คนอื่นไม่สามารถจะรับรู้ได้นะคะ คนที่ทำได้ในลักษณะนี้ถือว่าคุณเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์มาก คิดอะไรสมปรารถนานะคะ บารมีเพิ่มพูนจากความเมตตาไร้ขอบเขต ความเป็นห่วงเป็นใย ความกตัญญูต่อ ผู้คนนะ แล้วก็ ความจริงใจที่มีต่อผู้อื่นนะ เป็นการ เพิ่มบารมีทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ยมันยิ่งศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เน้นย้ำว่าอย่าทำอะไรที่ผิด เพราะว่าผลนั้นชัดเจนกับคนแบบคุณมากๆ วันนี้ก็ต้องจบการบรรยายไปก่อนนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ที่เข้ามาฟังนะคะ ใครฟังถึงตรงนี้ขอให้คุณ เกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิตนะคะ